โง่มาตั้งนานมะระขี้นก ยิ่งกินยิ่งห่างไกลหมอ
นี่กินได้ไหมแม่
กินได้หวาน
เนี่ยนะ สุกๆเนี่ยนะ
ได้
แม่ปีบอกหวาน เฮ้ยหวานจริงอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้หวาน
เอา
สุกอร่อยอ่ะ ทำไมเราไม่กินสุกๆอ่ะเราทำไมไปกินดิบๆอ่ะ
สาเหตุที่ไม่นิยมทานมะระที่สุกนะครับ เนื่องจากเขามีสารซาโปนินครับ ถ้าทานในปริมาณที่มากๆเนี่ยอาจจะเกิดอาการอาเจียนหรือท้องร่วงได้ครับมะระขี้นกนะครับ ชื่อของเขาก็ตรงตัวเลยครับ มีต้นกำเนิดมาจากที่นกเนี่ยชอบทานพืชชนิดนี้นะครับ แล้วก็ไปถ่ายตามที่ต่างๆครับ แล้วเขาก็จะขึ้นมาครับ จนกลายเป็นชื่อว่ามะระขี้นกครับ ในมะระขี้นกนะครับมีสรรพคุณทางด้านสมุนไพรที่ดีมากๆครับ เขาช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานครับ ช่วยต้านแก่ชะลอวัยครับ ลดระดับคอเลสเตอรอลครับ ยับยั้งเชื้อเอดส์รักษาโรคหอบครับ แล้วก็ยังช่วยบำบัดโรคเบาหวานได้ด้วยครับ หรือลดระดับน้ำตาลในเลือดได้อย่างดีเลยครับ